ครับสวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลในวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 27 นะครับ มกราคมพระธรรมลูกา บทที่ 21 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 13 ซึ่ง เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงไปบ้างแล้ว นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์การอวสานสิ้นสุดของโลกนี้ แล้วพระเยซูก็ประทานหมายสำคัญให้กับเรา6อย่าง แต่วันนี้ในหัวข้อผมตั้งว่าบุตรมนุษย์เสด็จ มาในเมฆ นี่เป็นคำที่พระเยซูได้ ตรัสบอกว่าวันหนึ่งอนาคตพระองค์จะเสด็จกลับมา บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะนะครับ พระองค์เสด็จมาอย่างไรและ พระองค์เสด็จมาเพื่ออะไร และมีอะไรเป็นหมายสำคัญอันนั้นเป็นหัวข้อที่เราเอง นะครับ จะเรียนด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับพูดถึงหมายสำคัญ เกี่ยวข้องกับการที่ ในวันที่ พระเยซูคริสต์เสด็จมาในเมฆ ให้เรา นะครับให้ความสนใจนี่บอกว่า หมายสำคัญที่ นะครับในวันที่ พระเยซูเสด็จมา ในพระคัมภีร์พูดถึงตอนนี้ไว้มีอยู่2หมายสำคัญ หรือ3หมายสำคัญก็คือ1บนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลง เราไม่รู้ว่าสิ่งที่พระเยซูพูดนั้นมันหมายถึงอะไร นะครับ อันนั้นยังเป็นคำถาม แต่อย่างหนึ่งที่บอกให้เรา ได้เห็นว่ามีบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ ที่ไม่ปกติ ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าใน 1.2 ในแผ่นดิน นะครับก็จะมีความทุกข์แล้วก็มีเสียง เราก็ไม่รู้ว่าเสียงกึกก้อง ของทะเลและคลื่นนั้นเกิดจากอะไร แต่ว่าเสียงนั้น นะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุในข้อที่ 26 บอกว่ามนุษย์จะสลบสลายไปเพราะความกลัว เสียงกึกก้องของทะเลและคลื่น ซึ่งเกิดจาก เหตุอะไรเราไม่ทราบแต่สิ่งนั้น เสียงนั้นทำให้ มนุษย์โลกนะครับถึงขนาดสลบ เพราะความกลัวที่เกิดขึ้น นะ เรา ข้ามไปใน 1.3 ก็คือประเทศอิสราเอลรื้อฟื้นผมจะไม่พูดถึง อีกเพราะเมื่อวานนี้ได้พูดไปครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับการก่อตั้งประเทศหรือรื้อฟื้นประเทศอิสราเอล ซึ่งสำเร็จในวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 1948 นะครับ อันนั้นเป็นประการที่ 1 พูดถึงที่บุตรมนุษย์หรือพระเยซูเสด็จมาในเมฆ ในวันนั้นนะครับที่พระองค์เสด็จมานั้นพระองค์เสด็จมาลักษณะการเสด็จมาเป็นอย่างไร พูดบรรยายในข้อที่27มีอยู่2ลักษณะ ใน 2.1 คือ ในฐานะที่เป็นกษัตริย์ รู้ด้วยยังไงครับพระคัมภีร์พูดว่าด้วยฤทธานุภาพและพระรัศมีอันยิ่งใหญ่ เรา สังเกตเห็นไหมครับว่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูครั้งที่หนึ่งต่างกันกับครั้งที่สองครั้งพระองค์หนึ่งพระองค์มาในฐานะที่เป็นเด็กน้อยเยซูที่เกิดในรางหญ้า เป็นพระผู้ไถ่ เป็นเหมือนลูกแกะ เป็นเหมือนพลรับใช้แต่ การเสด็จมาครั้งที่สองนั้นพระองค์จะเสด็จมาในฐานะที่เป็นกษัตริย์ เป็นเหมือนสิงห์ และเป็นผู้ที่จะมาพิพากษาโลกนี้ นะครับ ใน 2.2 ครับ ลักษณะการเสด็จมาคือ ในลักษณะที่เป็นกายที่มองเห็น อยู่ในข้อ ที่ 27 เดียวกันคือเห็นบุตรมนุษย์ สังเกตดู ทำไมผมจึงยกเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่ามีคำสอนของบางคณะ นิกายสอนผิดที่ บอกว่าพระเยซูเสด็จมาแล้วแต่พระองค์เสด็จมาในรูปกายที่เป็นวิญญาณที่มองไม่เห็น แต่ตอนนี้พระคัมภีร์บอกเราอย่างชัดเจน ว่าจะเห็น มนุษย์โลกจะเห็น ด้วยตา ที่พระองค์เสด็จมาในเมฆ เหมือนกันนะอ้างอิงกลับไปในกิจการบทที่1ใช่ไหมครับที่พระเยซูบอกกับสาวก บอกว่า พระองค์เสด็จไปอย่างไร และพระองค์ก็จะเสด็จกลับมาขณะที่พระองค์เสด็จไปคือพระองค์ ถูกลับลอยขึ้นไปจากโลกนี้ และหายไปกับเมฆ วันหนึ่งพระองค์จะทำไมครับมาพร้อมกับเมฆและทุกตาจะได้เห็นพระองค์นะครับ อันนั้นเป็น ลักษณะการเสด็จมา คำถามต่อไปคือจุดประสงค์ของการเสด็จมาในข้อที่28พระองค์เสด็จมาเพื่ออะไร พระคัมภีร์พูดบอกว่าเพราะว่าการไถ่ตัวของท่าน ใกล้จะมาถึงแล้ว พระองค์มาเพื่อที่จะไถ่เรา ทำไมพระองค์จึงต้องมาไถ่เราในเมื่อพระองค์ไถ่เราแล้ว พระองค์การไถ่ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ พระองค์ จะมาไถ่เรา เมื่อเราเชื่อ เรารับการไถ่วิญญาณของเรารอด แต่ร่างกายของเรา เมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะทรงทำไมครับเปลี่ยนกาย และจิตใจของพวกเราเพื่อเราจะได้ถูกเปลี่ยนใหม่เรารับกายใหม่ และวิญญาณใหม่ ความรอดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ อันนั้นคือสิ่งที่พระเยซูพูดถึงในที่นี้ แล้วข้อคิดสุดท้ายคือคริสเตียนตอบสนองอย่างไรในวันนั้น เมื่อเราเอง เห็นพระเยซู เสด็จมาในเมฆ ในข้อที่28ให้เราลุกขึ้นยืน และผงกศีรษะขึ้น ก็คือเงยศีรษะขึ้น หมายถึงเราเอง กล้าที่จะยืนอยู่ต่อหน้า บุตรมนุษย์ แล้วทำไมครับเผชิญหน้ากับพระองค์ นะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นข้อคิดที่พระเจ้าได้ทรงโปรด สอนเราเปิดเผยให้เราได้เห็น เกี่ยวข้องกับการที่เสด็จกลับมาของพระเยซู นะขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์